ที่ถูกทำให้กลายเป็นความไม่ปกติ เพราะสิ่งที่ผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลไม่อยากฟัง จริงๆแล้วถ้าไปฟังเขาจริงๆนะครับจะเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมีหลายเรื่องมีหลายปฏิรูปมากๆเขาพูดถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศเขาพูดถึงเรื่องการศึกษาเขาพูดถึงเรื่องรัฐสวัสดิการเขาพูดถึงเรื่องอนาคตของเขาอนาคตของประเทศที่เขาอยากจะเห็น นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องฟังและเอามาพิจารณาครับ จากเอกสารที่ขอให้เปิดสภาสมัยวิสามัญครั้งนี้เนี่ยที่ส่งมาถึงท่านประธานสภาเนี่ย เอกสารข้อญัตติทั้งหมดเนี่ยผมถือว่าเป็นการกล่าวหาผู้ชุมนุม เป็นการกล่าวหาคนที่เป็นลูกหลานของตัวเองแถมยังยืนยันความถูกต้องในการใช้อำนาจรัฐทำร้ายลูกหลานตัวเองอีกด้วย ผมจะขอพูดถึงเพียงแค่สองประเด็นนะครับในข้ออ้างของคุณประยุทธ์ในการเปิดสภาครั้งนี้ข้อแรกคือการอ้างว่าการชุมนุมนั้นกระทบต่อการควบคุมการแพร่ระบาดโคโรนาไวรัส ข้อที่สองคือการอ้างว่าการสลายการชุมนุมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่รัฐทำตามหลักสากลแล้ว ต่อกรณีของการใช้เชื้อโคโรนาไวรัสเป็นข้ออ้างนะครับ ทำให้ผมเชื่อได้เลยว่าครับว่าคุณประยุทธ์ในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบสบคเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับโรคโควิดเลย และก็ฉวยโอกาสใช้เชื้อโรคเท่านั้นเองเป็นข้ออ้างในการคงพรกฉุกเฉินให้ประเทศนี้มาอย่างยาวนานครับ ในเรื่องโควิดเนี่ยผมได้อภิปรายมาแล้วหลายครั้งนะครับในครั้งนี้ผมคงไม่ลงรายละเอียดมาก จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลักการการรับมือโควิดครับว่าเราไม่ควรจะต้องภูมิใจกับตัวเลขศูนย์ของผู้ติดเชื้อ แต่ความสำเร็จของการรับมือโควิดคือการที่ประชาชนเศรษฐกิจและ ปากท้องการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังโควิด จะเป็นไปได้ จากการเริ่มชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ และมีการชุมนุมในต่างจังหวัดด้วยนะครับ สี่สิบสี่ จังหวัดแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ จบจนเวลาถึงตอนนี้ครับ สี่ เดือน ไม่มีรายงานนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสจากการเข้าร่วมชุมนุมเลย และในส่วนประเด็นของการสลายการชุมนุมด้วยกำลังครับ มีหลักฐานอาการนะครับของผู้เข้าร่วมชุมนุมในวันนั้นเนี่ยว่ามีการแสบตาหายใจขัดปวดแสบร้อนตามตัว มีความเป็นไปได้ครับว่าอาการคล้ายคลึงกับการใช้แก๊สน้ำตา มีคำแนะนำครับจากสมาคมโรคปอดของสหรัฐอเมริกาว่าการใช้แก๊สน้ำตามีความเป็นไปได้ว่าจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส การใช้น้ำฉีดพ่นในผู้ชุมนุมเช่นเดียวกันเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเดินหายใจ สมาคมโรคปอดสหรัฐอเมริกาจึงแนะนำครับว่าให้ระงับการใช้แก๊สน้ำตาในช่วงที่มีการระบาดของโคโรนาไวรัสครับ ดังนั้นเนี่ยแทนที่จะกล่าวหาว่าผู้ชุมนุมเป็นผู้ทำให้โควิดระบาด ผมต้องโทษรัฐบาลมากกว่าครับว่าเป็นการกระทำของรัฐบาลที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการระบาดของโคโรนาไวรัสต่างหากครับ สำหรับประเด็นในเรื่องของการควบคุมการ การใช้กำลังสลายการชุมนุมนะครับที่มีการอ้างจากทางเจ้าหน้าที่ครับว่าสากลครับ ใช้หลักสากลอ้างอิงสากลผมก็ถามครับว่าใช้แหล่งอ้างอิงไหนครับ ขอเอกสารอ้างอิงที่เป็นสากลด้วยครับ เอกสารที่ผมนำมาใช้ในวันนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่ยกมาเทียบการปฏิบัติการครับผมใช้เอกสารที่เป็นเอกสารกฎการใช้กำลังของสหประชาชาติครับ ฉบับล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบ ครับคือปีปัจจุบันเอง แค่หน้าแรกนะครับก็บอกหลักการไว้อย่างชัดเจนแล้วครับว่าการใช้กำลังจัดการกับการชุมนุมนั้นต้องทำเมื่อมีความจำเป็นจริงๆครับ ต้องใช้กำลังอย่างได้สัดส่วนกับความร้ายแรงของเหตุการณ์และ ต้องพิสูจน์แล้วว่าทางเลือกที่อันตรายน้อยกว่าใช้ไม่ได้ผลครับ ตามแนวทางเล่มนี้ครับได้ให้หลักการการใช้กำลังว่าต้องประกอบด้วยเจ็ดหลักครับเอ้ยต้องประกอบด้วยหลักการดังนี้ครับหนึ่งคือต้องยึดถือกฎหมายของประเทศครับและต้องอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศด้วยครับ สองคือต้องระมัดระวังต่อกลุ่มเปราะบางครับซึ่งในที่นี้ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่คือกลุ่มเปราะบางเพราะว่าเป็นเด็กและเยาวชนที่มาร่วมชุมนุมครับ ข้อต่อไปคือต้องไม่ทำสถานการณ์ให้มีการยกระดับขึ้นครับ และมีทางเลือกสันติที่ควรใช้ก่อนการใช้กำลังครับ ข้อต่อไปคือต้องคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อคนที่ผ่านไปผ่านมา บุคลากรทางการแพทย์และนักข่าว ข้อต่อไปคือข้อสุดท้ายครับซึ่งสำคัญครับต้องมีการปฏิบัติที่ไม่เลือกปฏิบัติครับแม้ ในเรื่องของความเห็นต่างทางการเมืองครับ นี่คือข้อ แนะนำทั้งหมดของการใช้กำลังครับ เมื่อมาดูไทม์ไลน์ของการชุมนุมครับเริ่มต้น สิบเจ็ดนาฬิกาผู้ชุมนุมเริ่มทยอยเข้าพื้นที่แยกปทุมวัน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีผู้ชุมนุมเข้าเต็มพื้นที่แยกปทุมวันครับ เพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที หน่วยตำรวจเริ่มเดินเข้าหาผู้ชุมนุมแล้วครับพร้อมทำประกาศให้ผู้ชุมนุมกลับบ้าน ทั้งทั้งที่เขากลับบ้านได้ยังไงล่ะครับในเมื่อมีการปิด บี ที เอส มีการปิดรถไฟฟ้ามีการปิดขนส่งมวลชนทั้งหมด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเริ่มมีการใช้รถฉีดน้ำฉีดเข้าหาผู้ชุมนุมครับ ไม่มีการเจรจามีการปิดช่องทางขนส่งสาธารณะไม่ให้เขากลับแล้วก็ให้เวลาน้อยขนาดนี้เขาจะกลับได้อย่างไรครับ การใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับตามหลักการสากลที่เขียนไว้บอกว่าจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุจราจรครับที่มีโอกาสสูงนะฮะมีโอกาสสูงต่อการสูญเสียชีวิตครับการบาดเจ็บรุนแรงครับและการทำลาย ตึกรามบ้านช่อง ผมถามว่าวันนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่ครับ ซึ่งภาพจากนักข่าวทุกสำนักเนี่ยน่าจะยืนยันได้ครับว่าเป็นลักษณะของการชุมนุมโดยสงบครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่า รถฉีดน้ำลักษณะนี้เนี่ยทำให้คนเสียชีวิตได้นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่อินโดนีเซียครับใช้ปืนฉีดน้ำผสมแอมโมเนีย สองพันเจ็ด ที่ซิมบับเวใช้ปืนฉีดน้ำสลายการชุมนุมอย่างสงบทำให้ผู้เข้าร่วมชุมนุมแตกตื่นแล้วเหยียบกันตายครับ สองพันสิบสาม ที่ตุรกีครับเกิดจากแก๊สน้ำตาที่ผสมในน้ำที่ฉีดพ่น สองพันสิบสี่ ที่ยูเครนครับผู้ชุมนุมเสียชีวิตจากอาการปอดติดเชื้อครับ สองพันสิบหก ที่เกาหลีใต้เสียชีวิตจากการบาดเจ็บที่เกิดจากแรงน้ำครับ และ สองพันสิบ ที่เยอรมนีครับมีผู้พิการถึงขั้นตาคือบอดสนิทจากแรงน้ำที่ฉีดเข้าที่ศีรษะ เหตุการณ์การสลายชุมนุมที่แยกปทุมวันครับ มีหลักฐานชัดเจนครับว่ามีผู้ชุมนุมคนหนึ่ง ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยอาการเลือดออกในทางเดินอาหารครับ มีเด็กอายุเพียงห้าขวบครับที่ได้รับผลกระทบด้วยทั้งในที่เขาผ่านมากับผู้ปกครองนั่นเอง ข้อผิดพลาดและหลักการสากลไม่ให้ใช้คือการฉีดน้ำในระยะใกล้ครับ การฉีดน้ำระยะใกล้ส่งผลต่อผู้ชุมนุมคนดังกล่าวครับ ทำให้มีเลือดออกทางเดินอาหาร นี่คือ ความอันตรายและร้ายแรงคือความผิดพลาดของการใช้กำลังครับ และที่ร้ายไปกว่านั้นครับ การใช้น้ำในครั้งนี้ มีหลักฐานว่ามีการผสมสารเคมีบางอย่างเข้าไปครับ ซึ่งผมย้ำครับว่าผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเด็กเยาวชนนักศึกษาที่เขามาด้วยเพียงมือเปล่า เขาเอาร่มมาครับเขาเอาเสื้อกันฝนมาเพราะคิดว่าฝนจะตกแต่เขาไม่ได้มาป้องกันรถฉีดน้ำครับ หลักการสากลครับว่าการใช้สารเคมีกับผู้ชุมนุมต้องมีข้อมูลทางด้านพิษวิทยาครับ และมีการเผยแพร่ว่าใช้สารเคมีอะไรอย่างชัดเจนด้วยเพราะหากผู้ชุมนุมหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เองได้รับผลกระทบจากสารเคมีดังกล่าว แพทย์ที่ให้การรักษาจะได้รับการรักษาและก็รักษาได้ทันท่วงทีครับ การไม่แจ้งรายละเอียดของสารนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงครับผิดหลักการสากล ในเรื่องสารเคมีนะครับอาการที่มีอาการแสบตาแสบร้อนตามผิวหายใจขาดคลื่นไส้อาเจียนเป็นอาการที่ตรงกับแก๊สน้ำตา ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะรถควบคุมฝูงชนรุ่นนี้เนี่ย มีศักยภาพในการผสมแก๊สน้ำตาลงไปได้ แต่ ถ้าวันนั้นไม่ได้ใช้แก๊สน้ำตานะครับถือว่าเป็นประเด็นที่ร้ายแรงยิ่งกว่าเพราะผิดหลักการระหว่างประเทศฐานใช้อาวุธเคมีครับ ผมขอเสนอให้สภานี้ตั้งกรรมาธิการหรือว่าใช้กรรมาธิการสามัญของสภาตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ให้มีความกระจ่างด้วยครับเพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการรับผิดชอบและการแถลงจากกอรชอย่างชัดเจนครับว่าสารเคมีนั้นคืออะไร ท่านประธานครับ แก๊สน้ำตาเป็นสารเคมีที่ห้ามใช้ในสงครามตามสนธิสัญญาเจนีวานะครับ มีผลการศึกษาทดลองในทหารครับ ในทหารซึ่งเป็นคนแข็งแรงเนี่ยก็ยังมีผลการทดลองบอกว่ามีโอกาสทำให้ติดเชื้อ ในปอดในทางเดินหายใจมากขึ้นได้ แล้วการใช้กับประชาชนที่มีทั้งเด็กคนที่ไม่มีโรคประจำตัวคนชราล่ะครับ มีโอกาสถึงชีวิตนะครับ และที่เราเห็นกันทั่วไปครับเหมือนจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาคือรั้วลวดหนามครับ ท่านประธานครับรั้วลวดหนามก็ไม่ถูกหลักสากลนะครับในการรับมือกับผู้ชุมนุมเพราะหลักสากลคือการตั้งเครื่องกีดขวางต้องไม่มีลักษณะที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บครับ ในเมื่อมีการใช้กำลัง อาวุธควบคุมฝูงชนที่มีความเสี่ยงถึงความอันตรายถึงชีวิตแล้วเนี่ย หลักการสากลนะครับก็ให้สิทธิ์ ต้องบอกว่ากองกำลังควบคุมฝูงชนเนี่ย ต้องมีการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนเสรีภาพของประชาชนตลอดเวลาที่ปฏิบัติการครับ ผมขอตั้งคำถามถึงชุดปฏิบัติการในวันนั้นครับตำรวจตระเวนชายแดนและผู้สั่งการ มีหลักฐานว่าเข้าใจในหลักการสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพของประชาชนอย่างไรครับมีการอบรมเรื่องนี้กี่ชั่วโมงครับ มีผลสอบไหมครับ ว่าสอบแล้วผ่านสิทธิมนุษยชนหรือว่าเสรีภาพของประชาชนอย่างไรครับ และความสำคัญอีกข้อนึงครับต้องมีการเตรียมการช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างทันท่วงทีครับไม่เลือกปฏิบัติ ประสานความร่วมมือกับสนับสนุนข้อมูลทางการแพทย์กับกลุ่มแพทย์ครับแต่ปรากฏข้อเท็จจริงจากเจ้าว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยได้เข้ามารบกวนการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครแพทย์พยาบาลครับ มีการยึดเครื่องมือสื่อสาร ของกลุ่มอาสาสมัครแพทย์พยาบาลครับ และมีนักข่าวครับเผยแพร่กรณีที่เจ้าหน้าที่ปิดเส้นทางไม่ยอมให้รถพยาบาลผ่านครับ และซ้ำร้ายไปกว่านั้นมีการจับกลุ่มอาสาสมัครแพทย์ไปด้วยครับ ตรงนี้ผิดกับหลักการสากลอย่างชัดเจนนะครับ ทหารเขายังไม่ทำกันเลยฮะ การรบในสนามรบเขายังไม่ทำแบบนี้กันเลยฮะ มีความพยายามครับที่จะหยิบยกเหตุการณ์หรือภาพข่าวต่างประเทศว่าต่างประเทศเขามีความรุนแรงเหมือนกันมีการสลายการชุมนุมเหมือนกัน แต่ท่านประธานครับการใช้กำลังกับผู้ชุมนุมที่เราเห็นในต่างประเทศนั้นน่ะ เขาถือในเรื่องของการได้สัดส่วนของกำลังครับ และใช้ต่อเมื่อการชุมนุมนั้นไม่ใช่การชุมนุมที่มีความสงบครับ และต่างประเทศครับเขามีการติดตามตรวจสอบ ความโปร่งใสของการปฏิบัติการและ มีความรับผิดชอบต่อการใช้กำลังเกินความจำเป็นครับ มีการกำหนดไว้ในหลักการสากลเช่นกันครับว่าต้องมีการสังเกตการและให้ข้อมูลการใช้กำลังต่อหน่วยงานกลางครับ ไม่ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินหรือว่ากรรมการสิทธิมนุษยชนครับ หากมีการบาดเจ็บการเสียชีวิตหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงและรายงานอย่างทันที มีไหมครับในการปฏิบัติการครั้งนี้ ประเทศไทยเราเคยมีการรับผิดชอบจากความรุนแรงที่เกิดจากฝ่ายรัฐไหมครับที่ผ่านๆมา เราก็เลยได้เห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากเจ้าหน้าที่รัฐในหลายๆเหตุการณ์ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ผมเข้าใจครับว่าเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติเนี่ยมีความอึดอัดใจนะครับมีการพูดคุยบอกว่าทำตามหน้าที่ทำตามคำสั่งนาย มีหลักการสากลบอกบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าการเชื่อฟังคำสั่งที่ผิดกฎหมาย ในการใช้กำลังกับประชาชนผู้ปฏิบัติงานไม่อาจหลีกเลี่ยงความผิดได้เช่นกัน ดังนั้นผมอยากจะขอเรียกร้องขอวิงวอนนะครับว่าให้ผู้ปฏิบัติงานที่อึดอัดใจกับการสั่งคำสั่งที่ผิดๆมายืนเคียงข้างประชาชนครับ ท่านประธานครับสรุปของผมนะครับ การชุมนุม ในครั้งนี้เป็นการชุมนุมอย่างสงบเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญของประชาชนที่พึงกระทำได้ครับ การใช้กำลังกับผู้เห็นต่างทางการเมืองและมีการดำเนินการที่ขัดกับหลักการสากลอย่างนี้เนี่ย คิดว่าต้องมีผู้รับผิดชอบครับ ผมว่าถึงเวลาแล้ว และตามหลักการสากลก็บอกว่าคนรับผิดชอบคือ government รัฐบาล ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คุณประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ อะไรบ้างสักครั้ง ในเมื่อ ท่านบอกว่าท่านรักชาติใช่ไหมครับ ชาติคือประชาชนนะครับ ในเมื่อท่านไม่รักประชาชนและทำแบบนี้กับประชาชนก็เท่ากับท่านไม่รักชาติเช่นเดียวกันเพราะคำว่ารักชาติต้องมีค่ามากกว่าตำแหน่งของท่านแน่นอนลาออกเถอะนะครับท่านนายกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ